คำเตือนคลิปนี้มีการนำเสนอภาพที่มีความรุนแรง ทุกคนควรใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะจู้
ฮิโรชิมา เมืองที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เหตุการณ์นี้ถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของ เก็น เจ้าหนูสู้ชีวิต การ์ตูนที่สะท้อนทั้งความเจ็บปวด ความหวัง และบทเรียนที่โลกต้องไม่ลืม เก็น เจ้าหนูสู้ชีวิต หรือ Barefoot Gen เป็นผลงานของเคจิ นากาซาวะ ผู้ที่รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณูในฮิโรชิมา เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เรื่องราวเล่าผ่านมุมมองของเด็กชายเก็น ผู้ที่ใช้ชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่ามกลางความยากลำบาก และความโหดร้ายของสงคราม วันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ระเบิดปรมาณูถูกทิ้งลงที่ฮิโรชิมา เมืองทั้งเมืองถูกทำลายในพริบตา ครอบครัวของเก็นเกือบทั้งหมดเสียชีวิตจากระเบิด
あんちゃん、いたよ。シンジ、お姉ちゃん、お父ちゃん。はよ、この柱をどけてやらんと。そうじゃ。あんちゃん、はよ出してくれや。なんとれ。
เขาเหลือเพียงแม่และน้องชายแรกเกิด ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง
むごい、むごいのう。
เก็น เจ้าหนูสู้ชีวิต ถ่ายทอดความรุนแรงและผลกระทบจากระเบิดปรมาณูอย่างสมจริง ทั้งความเจ็บปวดทางร่างกายของผู้รอดชีวิต และผลกระทบทางจิตใจที่ตามมาจนตลอดชีวิต
ええか、生き残れそうなやつだけを手当てせい。
การ์ตูนเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแค่เรื่องส่วนตัวของเก็น แต่ยังวิพากษ์วิจารณ์สงคราม และแสดงให้เห็นถึงความลำบากของประชาชนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
あんちゃん、
เก็นกลายเป็นตัวแทนของความหวังในโลกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แม้จะต้องเผชิญกับความสูญเสีย เขายังคงพยายามสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองและคนรอบข้าง เกน เจ้าหนูสู้ชีวิต ไม่ใช่แค่การ์ตูนสำหรับความบันเทิง แต่มันคือเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทอดความจริงจากผู้ที่รอดชีวิต และเตือนใจถึงความสำคัญของสันติภาพ การ์ตูนเรื่องนี้สอนให้เรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ และทำความเข้าใจว่าความโหดร้ายของสงครามส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติอย่างไร เกน เจ้าหนูสู้ชีวิต คือเสียงที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดในอดีต และความหวังที่ไม่มีวันดับ เพราะสันติภาพคือสิ่งที่เราทุกคนต้องรักษา เพื่อไม่ให้โลกต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเช่นนี้อีก จดจำประวัติศาสตร์ เรียนรู้จากมัน และร่วมกันสร้างโลกที่ดีกว่า
夏のかげろう揺れて、水の流れに浮かぶ遠い思いが一つ、今はもう帰らない。人は誰でも過ちを。